ไพ่ Oracle ต้องการแนะนำอะไรสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัส ใบแรกคือ Divine Magic ค่ะ ใบนี้ต้องการออกมาบอกนะคะ ว่าตอนนี้ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญอยู่ในสถานการณ์ในรูปแบบไหนก็ตาม คุณกำลังจะได้พบสิ่งที่ดี คุณกำลังจะได้รับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนะคะ ใบถัดไปเป็นใบที่เขียนว่า listen ค่ะ listen เนี่ยหมายความว่าให้คุณคลายความวิตกกังวลในทุกๆเรื่อง ให้เก็บตัวเงียบๆคนเดียว แล้วคุณจะได้รับคำตอบจากนางฟ้านะคะ จากสิ่งที่คุณเคยร้องขอ หรือว่าสิ่งที่คุณเคยภาวนาไว้ ใบต่อไปเขียนว่า make the effort หมายความว่าจะมีใครบางคนเข้ามาใช้ความพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ เขียนว่า higher power นะคะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาค่ะ ว่ามีพลังจากเบื้องบนคุ้มครองคุณอยู่ตลอด